คัญคือ หลายๆคนนะเจ้าถือว่ามาด้วยใจนะเจ้าอิ่มบุญเนาะวันนี้เนาะ โรงเรียนสองพิทยาคม วิทยาลัยการอาชีพสองนะเจ้าแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจของพ่อแม่พี่น้อง หมู่หกหมู่เจ็ดโดยการนำของผู้ใหญ่บ้านนะเจ้าทั้งสองหมู่บ้านหมู่หกหมู่เจ็ดโรงเรียนอนุบาลเทพสุนทรินทร์เจ้าเอานักเรียนมาร่วมมาอย่างโดยการนำของท่านผู้อำนวยการ เมธวินอินทจวงนะเจ้า อ่าปอผู้ใหญ่มีอย่างอย่าเอิ้นอย่าเอ้ยกับเจ้าท่านรองสุรนันท์มีอย่างอย่า กระซิบกระซาบอย่างตั้งนี่กระเอิ้นนะเจ้าอย่าประชาสัมพันธ์อย่างกระเอิ้นเนอ รู้สึกว่าเครื่องเสียงเคลื่อนที่ของเขาเจ้า ตอนนี้ยังยังแหมพองเจ้า จ้า
งานกฐินวัดเทพสุนทรินทร์นะครับ อำเภอสองจังหวัดแพร่
เลี้ยวขบวนมันเป็นจะได้เจ้าเลี้ยวขบวนคู่ดาผมหันมีข้อมูลเลยอ่ะอย่าจัดจะได้
เรามีการถ่ายทอดสดนะครับออก
ตุงตอกเพราะนั้นเดี๋ยวจัดนะเจ้า
มีโดรนนะครับ
อีแม่อย่ามาไข่หันสักอันมาใจอันนี้เนาะอีแม่ก็เลี้ยงคือบ่ถูกเพราะอีแม่บ่หันข้อมูลอย่างสักอย่างอีแม่กับไม้โว้อีน่ะ
ในการบันทึกภาพถ่าย มุมสูงนะครับ
อ่ะเลี้ยงแล้วยังเจ้าลูก อ้าวโอเค
ก็มี
เมื่อเลี้ยงแล้วก็จบเนาะ
กลุ่มศูนย์การศึกษามาร่วมด้วยนะครับ
ล้อหมูแฮอีน่ะเจ้าตอนนี้เนาะ
มี
ล้อหมูแฮหมูแฮอยู่ตั้งไหนเจ้า
หลายๆที่นะครับ วิทยาลัยการอาชีพโรงเรียนอนุบาลเทพสุนทรินทร์
หมูแฮถาดพะล้อกำลังลงมาเจ้า
โรงเรียนสองพิทยานะครับ
เนาะรถกำลังน้ำมันหมดเนี่ยจ้าใต้ตีไฟเนาะพุ่มมัน
ก็มีเด็กๆก็มาร่วมในพิธีพุทธนะครับ
มาแล้วเจ้า มาแล้วมาแล้วตบมือกับเจ้าเจ้ามาละมาละ
เป็นการ
ไปเลยป่อ
ซึมซับ
อยู่ไหนคะน้องแม่อยู่ไหนเจ้า
ของพุทธศาสนานะครับ เรา ศาสนิกชนนะครับ ก็มาร่วมสืบสานประเพณี
หมูแฮ อ๋อ
สวัสดีครับ ครับ นี่นะครับเด็กนักเรียนอนุบาล ก็ให้เขาได้รู้จัก ตำนานประเพณีนะครับ ของพุทธศาสนิกชนของเรา มีกลุ่มนางรำจากกลุ่ม แม่บ้านด้วยนะครับ มีเด็ก นักเรียนนะครับ เด็กโรงเรียนสองพิทยาคมนะครับ ก็รอพิธีการอยู่นะครับ